สวัสดีค่ะ
คุณแม่ชื่ออะไรครับ
คือนางวิง
นามสกุลล่ะ
ศรีจันทร์
บอกไปเลยว่าอยู่อายุเท่าไหร่
อายุ 78
78 ปีวันนี้มาให้กำลังใจกับใครครับ
กำลังใจกับ ลูกชาย
ลูกชายจบอะไร
จบ
ปริญญาเอก
ปริญญา เอก
คุณแม่อยู่ที่ไหนครับ ตำบลอะไร
ตำบ
จานแสนช้า
ลจานแสนชัย
อำเภอห้วยทับทัน
อำเภอ
อำเภอห้วยทับทัน
จังหวัด
จังหวัดศรีสะเกษ
คุณแม่มีลูกกี่คนนะ
13
13
13 คน คนนี้คนที่เท่าไหร่
11
โอ้ดีใจไหมครับคุณแม่
ดีใจ
โอ้วันนี้มี
ดีใจจังเลย
ญาติพี่น้องมาให้กำลังใจเยอะแยะครับท่านผู้ชม ผมก็เลยอยากจะซูมๆให้เห็นว่าเนี่ยลูกๆหลานๆทั้งนั้นเลย
สวัสดีครับผม นายเชิดศักดิ์ศรีจันทร์นะครับกำลังจะรับพระราชทานปริญญาบัตรระดับปริญญาเอกสาขาวิชาการบริหารการศึกษาคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ในวันนี้นะครับรู้สึก มีความภาคภูมิใจที่เราได้ศึกษาขั้นสูงสุด และก็ต้องกราบ ถวายพระพรไปยังสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าที่ทรงพระราชทานทุนให้ได้เรียนจนสำเร็จการศึกษาแล้วก็มีครูบาอาจารย์ที่เป็นพระสงฆ์คอยสนับสนุนให้กำลังใจมาตลอด ที่มีพระสงฆ์เนื่องจากว่าก็ผมบวชเรียนนะครับศึกษาเป็นพระสงฆ์มาก่อนนั้น นะครับก็ในช่วงที่จะถึงปีใหม่นี้นะครับก็ ความสำเร็จครั้งนี้เขามอบให้กับทุกท่านทุกคนที่มาร่วมงานและก็แสดงความยินดีที่อยู่ใกล้อยู่ไกล ความสำเร็จของผมก็คือความสำเร็จของทุกคนทุกท่านครับสวัสดีครับ
เจริญพรท่านผู้รับชมรับฟังทุกท่าน สำหรับวันนี้เป็นบรรยากาศที่ดี ที่ นิสิตนักศึกษาได้รับพระราชทานปริญญาบัตร ก็วันนี้ได้ อาตมาพระครูอภิดันธรรมพินิจ เดินทางมาจาก จังหวัดศรีสะเกษมาตั้งแต่ ตี 5ก็ รู้สึกยินดีที่ คุณเชิดศักดิ์ศรีจันทร์หรือดร.เชิดศักดิ์ศรีจันทร์ ได้ ประสบความสำเร็จในระดับดุษฎีบัณฑิต ก็ตั้งใจที่จะมาแสดงความยินดี เพราะว่าการที่ ดร.เชิดศักดิ์ศรีจันทร์เนี่ยถือว่าเป็นตัวอย่างในด้านของการมุ่งมั่นพัฒนาตัวเอง จนได้รับทุนในสมเด็จ พระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในการ ศึกษาระดับปริญญาเอกถือว่าเป็นบุคคลตัวอย่างรูปหนึ่งท่านหนึ่ง ก็ได้มา ชื่นชมและก็มีญาติญาติพี่น้องตลอดถึงคณะพระสงฆ์ สหธรรมิกมาด้วยถือว่า เป็นความสำเร็จแม้เป็นความสำเร็จของบุคคลคนเดียวแต่ก็บุคคลที่มาร่วมแสดงความยินดีทั้งที่มาและก็ไม่ได้มาตลอดถึงท่านผู้ให้การสนับสนุนทุกส่วนทุกฝ่ายก็ถือว่า มีความสำเร็จในปริญญานี้ ทุกประการทุกคนทุกท่านเช่นกันขอเจริญพรจง ประสบพบแต่ความสุขความเจริญเจริญในคุณงามความดีเจริญในหน้าที่การงานหน้าที่การเงินเป็นผู้ที่มีความมั่นคงในชีวิตตลอดไปเทอญ